นากตัง
นากตัง
สัพพัง
สัพพัง
อปาราทัง
อปาราทัง
ธรรมตุโนปันเต
มัตุโนภันเต
ตาติยัมปิ
ตติยัมปิ
มาตา
มาตา
ปิตุเล
ปิตุเล
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารตเย
ทวารตเย
นากตัง
นากตัง
สัพพัง
สัพพัง
อปาราทัง
อปาราทัง
ธรรมตุโนปันเต
มัตุโนภันเต
ด้วยกายก็ดี
ด้วย
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยใจก็ดี
กรรมันใด
กรรมอันใด
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้กระทำลงไป
ได้กระทำลงไป
ต่อบิดามารดา
ต่อบิดามารดา
ด้วยเจตนาก็ด
ด้วยเจีตนาก็ดี
หรือไม่เจตนาก็ด
หรือไม่เจตนาก็ดี
ี ขอให้บิดามารดา
ขอให้บิดามารดา
ได้อโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า
ได้อโหสิกรรม แก่ข้าพเจ้า
ขอให้บิดามารดา
ขอให้บิดามารดา
สุขภาพแข็งแรงเป็นร่มโพล่มไทร
สุขภาพแข็งแรง เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร
ให้ลูกให้หลาน
ให้ลูกให้หลาน
ตลอดกาลนานเทอญ
อ้าวบัดนี้ลูกหลานมาขอขมามาสูงพ่อสูงแม่กะ พ่อกับบ่มีอิหยังดอกมีแต่ ขอให้ลูกนี่ มีแต่ความสุขความเจริญ สิ่งที่ใดมันพลาดพลั้งสิ่งที่ใดมันด้วยกายโดยหยังโดยเจตนาหรือบ่เจตนาที่ผ่านมากะ อโหสิกรรมถือว่า ผ่านไปต่อไปอีกข้างหน้าก็ให้แต่มีลูกหลานให้ลูกหลานของเรา มีแต่ความสุขความเจริญคิดเงินก็ให้ได้เงินทองได้ทองด้วยสุขภาพแข็งแรงทุกว่าหน้าที่การงานก็ ให้ประสบผลสำเร็จทุกๆด้านด้วยอายุวรรณะสุขภาละ
คิดดีทำดี คิดดีทำดีให้ถูกที่ถูกทาง ดูแลกัน ลูกไปรับมือไงเลยนะ แม่ก็หมด หมดทั้งหมดเนี่ย หักกันเด้อไปโรงเรียน เบิ่งกันอยู่ในห้องอยู่บ้านกัน เชื่อคำของคุณก็บอก ยายก็แก่แล้ว เฮ็ดหยังบ่ได้ เห็นลูก มีการมีงานแม่ก็พอใจ ต่อไปแม่ก็สิได้เอาใจลูก เอาเงินกับมึงซ่อนกันเลย แต่ความบอกความจาก็สิเบิ่งลูกเบิ่งเต้าไปนี่นะ บอกมันก็ลืมแล้ว บ่ให้แม่กินข้าวเหนียว ความหวังดีมันก็ดีบ่ มันว่ามันก็ให้คือว่ามันก็ฮัก ฮักแม่เลย
ปากหมัน
ที่ยังก็ได้ขอให้มันเนื้อก็บ่ตั้ง มันอ้ายน้องเฮาที่ก็สร้างนะ
อ้าว
แม่ไปเห็นมันไงแม่ก็คือเห็นกันนะ มันหายมีไงมันก็ชอบหายแม่เหมือนกัน มันเป็นคนแนวนั้น ปากบาปกันสร้างมัน เอาว่าเป็นหยัง มีแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงผู้ไปผู้อยู่ ทำงานทำการมัน โอ้ ทอด โอ้เบียดเบียนให้ก็ดีนะ เอานี่ก็นั่นนะ
นะ สุขภาพแข็งแรงเด้อ
ก็บอกมากกูจะให้
คิดถึง ทุกสิ่งอย่างทางการเกษตรและธุรกิจ การดำเนินชีวิต นะ ยายสุขภาพแข็งแรงเด้อเป็นลูกโคนลูกหลาน อายุมั่นขวัญยืนด้วยอายุวรรณะสุขะพลังสุขภาพแข็งแรง อย่างนี้
มันหายแม่ก็ซ้ำหายเอง
เขากำลังซึ้งกันอยู่ ตะกวิท เออ
พูดไม่ดีเลย
บุหรี่งดได้ก็งดเบาได้ก็เบางดบ่ได้ก็เบาลง
บอกอะไร
คุณยายก็อย่าซีเรียส
คือเก่าละ
คือเก่าแล้วความสุขเรา
เฮ็ดบ่ได้จังเอาเฮ็ด
สุขภาพแข็งแรงคุณยายเอามาลูกมามานั่งไว้
นะ
เดี๋ยวเราต้องย้าย
ปัญญา
เกินคุณป้ากับคุณยาย
อยู่ได้ก็อยู่ได้อยู่ได้ก็อยู่ซ้ำนั่นล่ะ
ร้ายมากเลยตะกวิทเนี่ย
สุขภาพแข็งแรงนะอยู่กับลูกหลานนานๆ
อย่าให้เขาหลายอยู่ใจ
อ้าว
ตาม
น้ำมนต์ตั้งใจเรียนนะลูกนะตั้งใจเรียนนะ ตั้งใจเรียนนะ
แล้วโม่ก็หักหน่อยแท้
เออ
หักโม่ บึงน้อง พ่อแม่บอกก็ฟังควบ พ่อแม่บอกก็ฟัง
น้ำมนต์เรียนเก่งๆนะ
ตรงนั้นถ่ายทอดสดอยู่
ไม่เห็นมีใครดูเลย
โอ้ยความเมตตาด้วยเหรอ
ถ่ายทอดสดเฉพาะฉัน
ตั้งใจเรียนเก่งๆนะ
<laughs>
อ้าวเรียบร้อย
มันถือใจ
ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ ตั้งใจจะทำอะไรสิ่งใดขอให้สิ่งนั้นประสบผลสำเร็จ
ลูกคนนึงมีคนนึง ลูกคนนึงก็คือกัน
โอเคเอา
Time to go to the bed แล้วนะ Happy New Year <laughs> Bye bye ไม่ โอเคครับผมแบตสิเบิร์แล้วนะ พักผ่อนครับอยู่ดีมีแฮงครับ บ่แล้วบ่มีคนพาไปนะ <laughs> ตานาวิทย์อยู่นี่
อาวิทย์ตัวพาไป
รอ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 
รอรอรอ
ทัวร์
จะได้ไปพร้อมกัน
Family tour Family tour
ครับสวัสดีครับ
กินแล้วก็
ไปมาไปมา
มา เอามาบัดนี้ ทำกำลัง เอาน้องเอาผ้าเช็ดมาหน่อยดิ ผ้าเช็ดไป
ก็เส้นไหนใช่หนูอีกแล้ว
ผ้าเช็ดผืนเล็กไงอยู่ในห้อง
ครับผ้าผืนเล็กที่แม่ ใช้นะลูก ผ้าเช็ดหน้าผืนเล็ก
แข็งแรงคุณย่า ไหมลูกเคยร่วมเกิน กรรมเด้อ มีไหมลูกผ้า
แล้ว
ให้แข็งขาแข็งแรง
จุดกระเดียว
ให้แข็งให้แรง
อะไร
ปิ้งสวยมากเลย
เราวิทย์ว่า เราวิทย์ว่ามองดูหน้า
มีสองอย่าง
ตาที่มีเออนั่น
มีตากับขากันละ
มองดูหน้ามันแล้วมันจะชนอยู่
กันตาดี ก็ไปได้ไกลกันขาดีก็ไปได้ไกล
ขออีกอันหนึ่งนะ
ตากับขา
ข้าว อันไหนไม่ดีก็อย่าเอาเข้าร่างกายหลาย สารพัด
โทรศัพท์ เช็ดเลยเช็ดเลยเดี๋ยวถ่ายรูปให้ อันนี้เดี๋ยว ถ่ายแล้ว
เอานี้ก็ได้ 8 ปี 78 ปี
76
นโมนโม
76
ถ่ายรูปให้แม่ด้วย
100 ปีแล้ว
99.99
อยู่ในกระตา
ถ่ายแม่เลย
เดือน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 
ถ่ายทางนี้ฝั่งนี้
ชีวิตเกิดมาต้องสู้
กำลังเช็ด
สู้ ต้องสู้ถึงจะชนะ
น้ำมนต์นี่มาเอาพรวิเศษ
อิ้ว
แข็งแรงสุขภาพแข็งแรง
รวยรวยรวย
ไปด้วยไปเฮงเฮงเฮง
ต้องสู้ถึงจะชนะ
แม่เพิ่งวางสายไปโทรมาอีกแล้ว
เอาละเอาเนี่ย
ให้โควิด
พูดเลยหนูน่ะพูดเลย
อ่า
นายหน้าวิทย์ จะหลับจะนอน
โล
จะถ่ายรูปอยู่
เอ้า
วางสายไปก่อน
ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
เมาแล้วพญาโควิดอ่ะ
ถ่ายรูปกันจ้ะ
เดี๋ยว สามีมันขึ้นห้องแล้ว คิดว่าสิไปปลุกไม่เห็นหยัง
อันนั้นไลฟ์สด เห็นแต่หน้าคน
อ้าวตายยังแข็งแล้วแม่ละทุก
สู้สู้ สู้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 
รวยแข็งแรงแข็งแรง
ของดี
ต้องสู้ถึงจะชนะ
นะ
เอ อ่า
เป้าหมายมีไว้พุ่งชน
เซลฟี่กัน
เซลฟี่เซลฟี่
สู้สู้ถึงจะชนะ
แสงจะว่ามันจะปรับให้อยู่ดอกเอาเป็นรูปคนนะ
โอ้ได้อยู่ได้อยู่
อันนั้นปรับให้มาลูกมา
อืม
ได้เวลาเซลฟี่
เซลฟี่
ดูแล้ว
เซลฟี่สว่างละ
น้ำมันถอยไปนิด
อ่า ดูที่ทรงบนตกไหม
เออได้เยอะแสงเลย
เออ
ตกไปตรงนี้ช่วยนะ
เอาออกอีกแล้วปลูกมันยาก เดี๋ยวเรียก
ไปถามมาคู่เขาว่าบ่ให้ไว้อะ
ว่าหมูจะไป
เขามัดเขาเปียก
ผมมาเขาให้มัด
ไม่อยาก
มัดเปียก
มา เนี่ยยุคทรง
เป็นเขาเปียก
เขาตัดทรงนักเรียนนี่แหละ
ผมอยู่เนี่ย
เราเป็นนักเรียน
มาแล้ว
เราก็เป็นนักเรียน
9
ขยับคุยกันมา
ตายยัง
6 5 4
ดีแล้ว
3 2 1
นี่ฮะ
โจ้
ลองเปิดไฟดู
เอาก็เปิด
เฮ้ย
เปิดแล้ว
หน้าต่าง
เฮ้ยเฮ้ย
พูดมาพูดมาพูด
ทำอะไรกันมา
นั่นละเออนั่นละ
ปัง
แง่
เออ
เว้
โอ้ตกแตก
ย
รถตู้
ได้แล้วเนี่ยสว่างอยู่
โอเค
ถอยมอนอีก
สว่างกว่าเดิม
แต่หน้าหนูก็ยังดำ
ระวังมือตกพื้นแตกเลย
แล้วเราค่อยแต่งอีกทีนึง
อ่า
เพิ่งเปลี่ยนเขาเรียกไงเปลี่ยนเคส
8 7
เอาหัวมาเอา
เขาว่ามันไปใส่มันว่าสีผ้าไปใส่
อืม
มันว่ามันสีผ้าไปใส่
สว่าง
เย่
ลงไปลงทะเล
หนามืด
เอาอีกมาอีกแล้ว
ทะเลมันจะอยู่แค่นี้เองสระบุรีเด็
ต่อไป
เออในเน็ตสว่างแล้วนะ
อย่างนี้เก็บ
เออเอาหนาจะพอไป
โอเค
เออ
ตาก็เป็นหนาเบอร์
น้ำโมกับน้ำมนต์ สวยกว่า
อ่า
ลงมาฟังมันไปซื้ออุบลที่
เพราะว่าอยู่ด้านหน้า
ได้อยู่ได้อยู่
อะไรนะ
โอเค
เอาทีนี้มาส่งน้ำแม่กับพ่อแม่อย่าไปส่งน้ำด้วยบัด
โอ้ย อีกแล้วเตะ
อ้าว
โอ้โห
เอา
โอ้โ
ก็คน
ส่งน้ำคุณ
หใช่ใช่
แก้ว
พ่อคุณ
ใช่
ก็วัน
แม่
ใช่
กัน
อ้าว
ใช่แล้วใช่แล้ว
เติมน้ำคนแก่
แม่ก็เป็นคนแก่เหมือนกันเนี่ย
ต่อต่อ
อ่า
เนี่ย
พ่อกับแม่ก็เป็นคนแก่เลย
เนี่ยพอมีอื่นพอน้ำโมบอกก็ยังมาบ่น
อ่าเอา
เดี๋ยวจะพาไปส่งน้ำยายครูแบบเนี้ย
อืม
ก็ส่ง
ส่ง
อืม
นะ
งานยา
ส่งพ่อกับแม่แล้วก็ส่งน้าน้อยด้วยจ้ะ
ส่งน้ำงานแต่ง
เออแล้วก็ส่งน้าน้อยผู้อาวุโสคนแก่
อ้าวก็เอา ซิดใส่มือแล้วเอามือซิด
อืมอ่ะ
แต่น้อย
ใส่
ไปก่อน
ไม่ใช่คนแก่นะ
เอาดอกไม้ใส่มือ
เอาว่าไง
อ่า
เฉยๆก็ได้
อวยพรหน่อยอวยพรหน่อย
ก็เลือกไม่ได้
เรียกไม่ได้อ่ะเอา
เอาต่อไปหนูก็จะเป็นตัวอย่างที่ทำดี
เอ
อวยพร
อ
กัน
ได้ไหมล่ะ
ขอให้พ่อ
ขอให้สะดุดไม่แก่
ร่ำรวย
โอเค
โอ้โห มีเก่ง
ขอให้
ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรง
ขอให้แม่ไม่แก่
แม่สวยๆแข็งแรงรวยรวยรวยสาธุ
ขอให้พ่อไม่แก่แม่สวย
จะได้ขอตังค์บ่อยๆ
อ่า
มาน้องน้ำมนต์มา
น้ำมนต์
เอาในขันสิลูกเอาในขัน
เออ
แล้วก็ไปคิดใส่น้าน้อยด้วย
อ่า
ขอให้อย่าเดินตกหลุม
อืม
ที่แต่น้อย
มาให้น้องน้อยมานั่งตรงนี้ดี
มันนั่งส่วนคนนี้ ขอให้
ร่ำรวยร่ำรวย
ๆจะมันจีโดนสวยๆรวยๆได้
อย่าบ่นทุกวัน
อย่า